สวัสดีนักศึกษาทุกท่านคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชารู้ทันข่าวและ Fake News นะคะสค ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 สาม หก มาในวิชานี้นะคะเราจะเรียนด้วยกันทั้งหมดสามระดับด้วยกันนะคะเช่นอันที่หนึ่งนะคะระดับประถมศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลายซึ่งจัดทำโดยคุณครูวาสนาปิ่นณรงค์นะคะ ทีนี้เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะในบทที่หนึ่งนะคะเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับข่าวนะคะมาดูความหมายและความสำคัญของข่าวตามพจนานุกรมเนี่ยราชบัณฑิตสถาน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้ความหมายว่าคำบอกเล่าเรื่องราวซึ่งโดยปกติมักเป็นเรื่องเกิดใหม่หรือเป็นเรื่องที่น่าสนใจคำบอกกล่าวคำเล่าลือคำว่าข่าวถ้ามองในแง่ของการสื่อสารข้อมูลก็จัดว่าเป็นข้อมูลชนิดหนึ่งที่จะต้องมีผู้ที่ทำให้เกิดข่าวผู้ส่งข่าวสื่อกลางที่ใช้ในการส่งข่าวและผู้รับข่าวในระหว่างสงครามส่วนข่าวส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลของฝ่ายตนเองและฝ่ายตรงข้าม ต่อไปมาดูประเภทของข่าวนะคะประเภทของข่าวจะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะมีหนึ่งข่าวการเมืองจะเป็นการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองนักการเมืองนะคะสองข่าวสังคมเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลที่เป็นที่จับตามองของสังคมสามข่าวเศรษฐกิจจะเป็นข่าวความเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจการเงินและก็ราคาสินค้าสี่ข่าวอาชญากรรมจะเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมต่างๆห้าข่าวบันเทิงเรื่องราวในวงการบันเทิงของดารานักร้องศิลปินผู้ที่เป็นที่ชื่นชอบหกข่าวกีฬาเป็นข่าวที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องราวกีฬาต่างๆยิ่งถ้ามีการแข่งขันกีฬาใหญ่ๆนะคะก็จะมีมีการให้ข่าวแบบนี้เสมอนะคะแล้วก็เจ็ดข่าวไอทีเป็นข่าวที่รวบรวมรูปแบบทั้งหมดของเทคโนโลยี ทีนี้เรามาดูลักษณะของข่าวนะคะเขาบอกว่าต้องมีความถูกต้องและครบถ้วนมีความสมดุลและเป็นธรรมมีความกระชับตรงประเด็นมีความเป็นกลางหรือภาภาวะวิสัย ห้า มีการระบุแหล่งที่มาของข้อมูลที่ชัดเจนและเหมาะสมทันต่อเหตุการณ์มีการใช้ภาษาที่ดีทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของข่าวก็จะมีพาดหัวข่าวใช้ข้อความสั้นๆอาจเป็นประโยคไม่สมบูรณ์ใช้ตัวย่อโดยนำอักษรตัวแรกของคำมารวมกัน สอง ข่าวนำเริ่มตั้งแต่ย่อหน้าแรกต่อจากพาดหัวข่าวหรือบางข่าวที่มีพาดหัวรองจึงเริ่มข่าวนำหลังจากพาดหัวรอง สาม เนื้อข่าวรายละเอียดทั้งหมดของข่าวโดยรายละเอียดเหล่านี้ครอบคลุมประเด็นข่าวใจความสำคัญรายละเอียด อันนี้เรามาดูบทที่สองกันนะคะ บทที่สองเกี่ยวกับข่าวปลอมนะคะ ความหมายของข่าวปลอมเนี่ย ข่าวที่มีเนื้อหาอันไม่เป็นข้อเท็จจริง หลอกลวง หรือข่าวสร้างสถานการณ์ รวมถึงการเขียนข่าวที่ได้รับการสนับสนุนอย่างปิดบังหรือแอบแฝง ซึ่งนำเสนอในสื่อสังคมและแพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆ ลักษณะของข่าวปลอมนะคะ ก็จะมีการเสียดสีหรือตลก เพจตลก เพจล้อเลียนต่างๆ ที่จะดูรู้ว่าเป็นเพจที่ทำขึ้นมาเพื่อล้อเลียนทำให้มีพิษมีภัยน้อยที่สุด เนื่องจากทางผู้จัดทำเองเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนาในการสร้างความเข้าใจผิด หรือมีวัตถุประสงค์ต้องการให้คนมาเชื่อ สอง โยงมั่ว การโยงมั่วคือการที่สองสิ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย แต่ถูกนำมากล่าวถึงในข่าวเดียวกัน หรือทำให้มาเชื่อมโยงกัน สาม ทำให้เกิดการเข้าใจผิด คือการเขียนข่าวหรือทำคอนเทนต์โดยจงใจให้เข้าใจผิด หรือการใช้คำอย่างหนึ่งเพื่ออธิบายอีกอย่างหนึ่ง พอโดนจับได้ก็จะแถว่าจะเข้าใจผิดเอง ทั้งๆที่ตอนแรกคือหวังให้เขาเข้าใจผิดอยู่แล้ว สี่ ผิดที่ผิดทาง คือการที่เอาสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่เอามาใช้เวลาแล้วพูดถึงอีกเรื่อง ห้า มโนที่มา คือการรายงานข่าวแบบปกติ แล้วถ้าไม่ตรวจสอบดีๆ ก็จะรู้เลยว่าเป็น Fake News รูปแบบของมันคือการอ้างไปถึงยังบุคคลหรือแหล่งข่าว หก ปลอมตัดต่อเป็นการปลอมหรือตัดต่อความรุนแรงของมันคือถ้าไม่สังเกตเราจะไม่ดูไม่ออก การตัดต่อนี้รวมถึงการตัดต่อภาพเสียงแล้วก็วิดีโอ เจ็ด มโนทุกอย่างเลยคือขั้นรุนแรงที่สุดของ Fake News ตัวอย่างของมันเช่นการปลอมปลอมมันทั้งเว็บ ทีนี้เรามาดูบทที่สามนะคะ บทที่สามเกี่ยวกับกระบวนการการเกิดข่าวปลอม เขาบอกว่ามีมีเว็บข่าวหลายแห่งที่พบกันบ่อยๆ ต้องการได้รายได้จากการที่มีคนเข้ามาเยี่ยมชมเว็บ จึงเป็นผู้สร้างข่าวปลอมเพื่อจูงใจคน มักใช้ข้อความพาดหัวข่าวในลักษณะเร้าอารมณ์ หลอกลวง หรือกุขึ้นทั้งหมด เพื่อดึงดูดให้คลิกเข้ามาอ่าน เข้ามาแชร์ต่อ โดยเน้นรายได้จากการนับจำนวนคลิกบนหน้าข่าว ดังเราจะเห็นข้อมูลบนเว็บเป็นจำนวนมากพาดหัวข่าวกับเนื้อเรื่องภายในไม่ตรงกัน เพราะการสร้างเรื่องราวอารมณ์ เพื่อหลอกให้คนคลิกทำให้มีรายได้จากการโฆษณา โดยไม่สนใจว่าเรื่องที่พิมพ์นั้นจะถูกต้องหรือไม่ ปัจจุบันยิ่งในการสร้างทัศนคติทางการเมือง ความนิยมชมชอบมีการใช้ความจริงเพียงบางส่วน มาใช้เป็นประเด็นเพื่อชักจูงความคิดให้คล้อยตาม การสร้างและเผยแพร่ข่าวลักษณะนี้มีการปฏิบัติการอย่างเป็นระบบ เรามาดูบทที่สี่นะคะ บทที่สี่เรื่องความแตกต่างระหว่างข่าวจริงและข่าวปลอมนะคะ ลักษณะของข่าวจริงและข่าวปลอม ข่าวจริงก็คือมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ พาดหัวมีทิศทางเดียวกันกับเนื้อข่าว มีชื่อผู้รับผิดชอบหรือผู้เขียนข่าว ยู อาร์ แอล เข้ากันได้กับแหล่งข่าว บอกวันที่ลงข่าว เมื่อเมื่อกดเข้าไปดูลิงก์อื่นๆ สามารถย้อนไปที่แหล่งข่าวต้นสังกัดได้ ส่วนข่าวปลอมนะคะ จะมาจากเว็บที่ไม่คุ้นชื่อ พาดหัวพาดหัวเร้าอารมณ์หรือไม่ไปทางเดียวกับเนื้อข่าว ไม่มีชื่อของผู้เขียนข่าว ยู อาร์ แอล ดูแปลกๆ หรือเข้ากันไม่ได้กับแหล่งข่าว อาจลงวันที่เก่าๆ หรือไม่ได้บอกเลย สามารถกดลิงก์ย้อนไปหาแหล่งข่าวต้นสังกัดได้ มาดูวิธีสังเกตข่าวจริงและข่าวปลอมนะคะ เขาบอกว่า หนึ่ง สังเกตจากลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล ให้ดี ข่าวปลอมส่วนใหญ่มักจะมี ยู อาร์ แอล คล้ายเว็บแหล่งข่าวจริง อาจมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย เพื่อเลียนแบบแหล่งข่าวจริง ทำให้เกิดความเข้าใจผิด สอง สังเกตที่อยู่สำหรับติดต่อ ข่าวปลอมที่เผยแพร่ในเว็บไซต์จะไม่ระบุที่อยู่ข้อมูล การติดต่อที่น่าเชื่อถือและข่าวที่อยู่ในไม่กี่หน้า สาม สังเกตจากรูปภาพ ข่าวปลอมส่วนใหญ่ใช้ภาพเก่า หรือภาพไม่ตรงกับข่าว สามารถนำภาพนั้นไปเช็คได้จาก Google จะบอกได้ว่ารูปนี้พูดถึงสิ่งใดตรงกับข่าวของเราหรือไม่ สี่ สังเกตสิ่งผิดปกติ ไม่มีหลักฐานอ้างอิง เขียนโอ้อวดสร้างความตื่นตระหนก ไร้งานวิจัย ไม่มีชื่อผู้ที่เชี่ยวชาญหรือผู้ที่เกี่ยวข้องรับรองความถูกต้อง ห้า สังเกตแหล่งที่มาและตรวจสอบจากแหล่งข่าวอื่นเพิ่มเติม หากเป็นข่าวจริง จะมีการเผยแพร่จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ หากไม่มีแหล่งข่าวอื่นรายงานเรื่องราวเดียวกันอาจมีแนวโน้มว่าเป็นข่าวปลอม ทีนี้มาดูบทที่ห้านะคะ บทผลกระทบของข่าวปลอมนะคะ วิธีสังเกตข่าวจริงและข่าวปลอมจะมีผลกระทบต่อความคิดและความเชื่อ เป็นผลกระทบที่ชัดเจนและสำคัญที่สุด เพราะว่าข้อมูลข่าวสารมีอิทธิพลต่อโลกกระทัดต่อผู้อ่านและผู้รับสาร ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลที่ได้รับ ผลกระทบด้านการเงินและสุขภาพ ข่าวปลอม ที่ถูกสร้างขึ้นโดยมีรายได้เป็นแรงจูงใจ จะชักจูงให้ผู้รับสาร จ่ายเงินเพื่อสินค้าและบริการ และหากสินค้าและบริการนั้นไม่ได้คุณภาพก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายสุขภาพของผู้หลงเชื่อ ผลกระทบด้านอารมณ์และความรู้สึก ข่าวคลิกเบสอาจสร้างความหงุดหงิดได้ ผู้อ่านเมื่อพบว่าเนื้อข่าวไม่ได้มีอะไรน่าสนใจอย่างที่รูปภาพหรือพาดหัวดึงดูด ให้เข้ามาอ่านข่าว ข่าวปลอมที่สร้างขึ้นมาด้วยความคึกคะนอง ก็อาจจะทำให้ผู้อ่านเกิดความกลัวและวิตกกังวล ผลกระทบด้านทัศนคติของข่าวปลอมที่เอนเอียง เลือกข้าง หรือข่าวชี้นำ อาจสร้างอคติและทัศนคติเชิงลบแก่บุคคลหรือกลุ่มคนที่ถูกใส่ร้ายอย่างไม่เป็นธรรมผลกระทบด้านความรุนแรงนะคะ ข่าวลือที่เร้าอารมณ์และโจมตี ใส่ร้ายบุคคลอาจก่อให้เกิดความรุนแรง ผู้ที่ถูกกล่าวหาอาจจะถูกกลั่นแกล้งทางออนไลน์เพราะความเข้าใจผิด หรืออาจถูกข่มขู่คุกคามและทำร้ายในชีวิตจริงได้ ผลกระทบต่อสื่อวิชาชีพ ข่าวปลอมสร้างความเสียหายต่อชื่อเสียงเว็บไซต์ที่ถูกเลียนแบบ นับตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบหก นะคะ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐข่าวสด และมติชน ต่างเข้าแจ้งความกับเว็บเลียนแบบเพื่อหลอกลวงผู้อ่าน โดยปัญหาหนึ่งในการรับมือกับเว็บปลอม ผลกระทบด้านสังคม เมื่อข่าวปลอมที่เกี่ยวข้องกับประเด็นสำคัญในสังคมแพร่ระบาด คนในสังคมจะขาดข้อเท็จจริงที่ต้องใช้ในการวิเคราะห์ อภิปรายและตัดสินใจในเรื่องนั้นๆ ส่งผลให้เกิดความสับสน การแบ่งฝ่ายและการสร้างความขัดแย้งในสังคม วันนี้นะคะก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะสำหรับข่าวปลอมนะคะ ยังไงแล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมาก